ว้าว ร้านนี้น่ารักจังเลย มีแต่ของน่ารักน่ารัก
เนาะ
หืม
อันนี้บ่รู้จากพระอยู่ไหน ของเก่าเนี่ย ไอ้ หกร้อยสาม
ขายถึกๆจังติ
ดูอยาก
แล้วก็อยากหาพระอยู่ แต่ว่าอันนี้มันบ่
ถ้าน้องอยากเอา
อันไหน
มันเป็นหิน อุ้ยทำไมหมาน่ารักจัง
ก็
สองร้อย
โอ้หนักหนัก
อืม
ของของเก่าเด้อ
ทองเหลือง
อันใดบ่
บ่มีหยังให้อ่าน
ก็น้องดู
จากจีน
แม่นบ่แม่นของไทย
อืม
นี่ของจากจีน
เอาไปเลย
ถ้าเป็นของไทยอย่างของเก่าอยู่
เป็นหิน stone
อันนี้เป็นคริสตัล
อืม
ตรง
เอาไปทำสร้อยไง สวยมาก เขาก็เอาไปทำสร้อย แม่เคยมายัง
ยังอันนี้บ่ทันเข้าเบิ่ง
ไม่ได้ผ่านซื่อ
เอออันนี้บ่ได้เข้าเบิ่งเขาร้านวังหันเขาแล้วที่ยังเขาอีกแล้ว ไม่เข้าไปเมืองเบิ่งบางร้าน
อืม
ส่วนมากเขาเปิดวันเสาร์วันอาทิตย์วันเสาร์
ช่วงนี้เปิดทุกมื้อเลย
เออ หน้าร้อน
จันทร์ถึงศุกร์
แต่ก่อนแม่บ่ค่อยสนอย่างมาคนเดียวเนาะที่เป็นงานอยากแวะหยังค่อยแวะ
เปิดเจ็ดมื้อ
พอเข้ามาอ๋อมีแต่คนเฒ่าอยากเบิ่งจังซี่นะ